สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Boon News พบกับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว Boon News ค่ะ ซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามการถ่ายทอดสด Boon News ได้ทางช่องทางของ Zoom ค่ะ ไปที่ลิงก์นี้นะคะ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า โดยจะเปิดห้องในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ และยังสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะคะ และรับชมย้อนหลังค่ะ ผ่านทาง Facebook Boon News และ YouTube ข่าว Boon News ค่ะ พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะได้จะได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจนะคะ จะขอพาคุณผู้ชม Boon News ค่ะ ไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่านะคะ ที่เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า สุขทุกขั้นตอน ตลอดเส้นทางสายกลาง ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เป็นเส้นทางแห่งความสุขตลอดเส้นทาง ไม่มีเส้นทางไหนที่จะให้ความสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เท่ากับเส้นทางสายกลางนี้ ความสุขจะบังเกิดขึ้นทุกขั้นตอนของการเข้าถึง ตั้งแต่สุขน้อยๆ เพิ่มขึ้นไปเป็นสุขปานกลาง จนกระทั่งถึงสุขอย่างยิ่ง ค่ะ ก็เป็นโอวาทสำหรับการปฏิบัติธรรมนะคะ ที่บอกกับเราค่ะว่าการปฏิบัติธรรมนั้นมีความสุขมากขนาดไหนค่ะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ได้หาเวลานะคะ ปฏิบัติธรรมค่ะ ค่ะ แม้ว่าสถานการณ์ของโรคระบาดจะเป็นอย่างไรนะคะ ยอดที่เพิ่มขึ้น อาจจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะคะ ยังไงเราก็ต้องไม่ประมาทค่ะ รักษาสุขภาพร่างกายนะคะ และที่สำคัญรักษาสุขภาพใจของเราให้แข็งแรงค่ะ โดยเฉพาะนะคะ มีวิธีการง่ายๆนะคะ คือการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา สวดธรรมจักรนะคะ แล้วก็ชมรายการบุญนิวส์ค่ะ เพื่อให้ทุกๆท่านได้มีจิตใจผ่องใส แล้วก็อยู่ในบุญกันค่ะ และเราจะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ ซึ่งเป็นข่าวที่เรียกว่าเป็นสิริมงคลค่ะ ที่วัดพระธรรมกายนะคะ ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ค่ะ พร้อมทั้งจัดพิธีมุทิตาสักการะหลวงพ่อทัตตชีโว เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีค่ะ โดยพิธีกรรมในภาคเช้า พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์นำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้ผ่องใส ตามเทปเสียงหลวงพ่อ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผ่านทางระบบออนไลน์ซูม ส่วนช่วงบ่าย หลวงพ่อทัตตชีโว ได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์นำทุกท่านสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัย จากนั้นผู้แทนคณะเจ้าภาพและผู้แทนสาธุชนกว่า ห้าสิบ คณะ ได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายพานธูปเทียนแพ พานดอกไม้สด น้อมมุทิตาสักการะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อทัตตชีโว พร้อมกันนี้ คณะสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมรับหนังสือเป็นของที่ระลึก และในโอกาสนี้ค่ะ ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทเรื่อง สติสัมปชัญญะ รากฐานการศึกษาของมนุษยชาติ โดยย่อว่า จากวิกฤตจากวิกฤตการณ์โควิดของของโลกครั้งนี้ หรือแม้แต่ในสมัยพุทธกาลก็เคยมีโรคที่ร้ายแรงมาแล้ว แต่ได้อาศัยธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก้สถานการณ์ให้รอด ด้วยการฝึกสติสัมปชัญญะ ซึ่งต้องเริ่มตั้งแต่พ่อแม่ ผู้ปกครอง ครู นายจ้าง หากฝึกตน ฝึกลูกหลาน ฝึกลูกศิษย์ ฝึกลูกน้อง ให้มีสติสัมปชัญญะ ผ่านการทำความสะอาด จัดระเบียบให้เกิดขึ้น ตั้งแต่ หนึ่ง ความสำรวมกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง สอง ความสำรวมวาจา เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข สาม ความสำรวมอาชีพ เพื่อหาใช้ เก็บ ทรัพย์โดยสุจริต และ สี่ ความสำรวมใจ เพื่อฝึกใจให้ผ่องใส สว่างกลางกายเป็นนิจ จึงเป็นผู้ที่รักเว้นการทำชั่วค่ะ รักธรรมแต่กรรมดี และรักรักทำใจใสๆค่ะ จึงเป็นความรู้วิชาการนะคะ ย่อมเป็นผู้มีแต่สุขทั้งภพนี้และภพหน้าค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับยอดกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่ได้มาร่วมมุทิตาจิตนะคะ ในโอกาสวาระพิเศษค่ะ อายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีของหลวงพ่อทัตตชีโวด้วยนะคะ สาธุค่ะ และเราไปอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่หมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมค่ะ ของวัดพระธรรมกายนะคะ ก็ได้ทำพิธีปิดแผ่นทอง ป้ายมหามงคล ค่ายจองแชมป์ เป็นประถมฤกษ์ค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์และสามเณรหมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมได้กราบนิมนต์พระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจิตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ได้ ในพิธีปิดแผ่นทองป้ายมหามงคลค่ายจองแชมป์ณหมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมอาคารใหม่ภายในงานคณะสงฆ์และสามเณรได้สวดมนต์นั่งสมาธิก่อนที่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์จะได้ทำพิธีปิดแผ่นทองป้ายมหามงคลค่ายจองแชมป์เป็นปฐมฤกษ์ค่ะ โดยคำว่าค่ายจองแชมป์นี้คือชื่อของอาคารที่คุณครูไม่ใหญ่ท่านได้สถาปนาไว้แก่อาคารที่เป็นศูนย์รวมการศึกษาพระบาลีของสามเณรวัดพระธรรมกาย โดยท่านได้กล่าวไว้ว่า เราต้องจองแชมป์ตลอดชาติเสียแชมป์เสียชีพดีกว่า จากโอวาทนี้แสดงให้เห็นว่าท่านให้ความสำคัญกับการศึกษาพระบาลีของพระภิกษุและสามเณรเป็นอย่างมากทำให้พิธีปิดแผ่นทองป้ายมหามงคลค่ายจองแชมป์อาคารใหม่ในวันนี้ค่ะก็นับเป็นการประกาศเกียรติคุณแห่งความสำเร็จในการศึกษาพระบาลีทั้งยังเป็นเป้าหมายในการศึกษาพระบาลีสำหรับสามเณรใหม่จะได้มีกำลังใจในการศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ค่ะก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะที่ได้มีส่วนในการร่วมสร้างนะคะหมู่กุฏิสามเณรในครั้งนี้ค่ะสาธุค่ะ ค่ะและเราจะไปกันที่จังหวัดลำปางบ้างนะคะมีข่าวของงานบุญตักบาตรผ่านซูมเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็มีจำนวนพระสงฆ์มาร่วมเยอะที่สุดค่ะ ค่ะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางจังหวัดลำปางนะคะได้จัดงานบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรแบบออนไลน์นะคะจำนวน หนึ่งพัน รูปครั้งแรกค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการตักบาตรพระสองล้านรูปทั่วไทยนะคะน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเติมบุญใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางจังหวัดลำปางได้จัดพิธีตักบาตรพระออนไลน์ หนึ่งพัน รูปขึ้นเป็นครั้งแรกเป็นหนึ่งในโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูปทั่วไทยโดยพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาร่วมงานเมื่อมาถึงในพื้นที่มีการวัดอุณหภูมิและลงชื่อเข้าร่วมงานทุกท่านค่ะโดยพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปได้รับความเมตตาจากพระจินดารัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลำปางเป็นประธานสงฆ์ประกอบพิธีผ่านทางระบบซูม สำหรับประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสคือ กัลยาณมิตรทนายสกล เดชประมวลพล ได้จุดธูปได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่คณะเจ้าภาพได้น้อมนำพานถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนพุทธศาสนิกชนค่ะ ก็ได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง ทั้งนี้ภายในงานทุกท่านได้ร่วมใจปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อ จากนั้นค่ะคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดา พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช และพิธีกล่าวคำถวายอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ค่ะคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ด้วยใจที่ปลาบปลื้มปิติในบุญค่ะ และสำหรับการตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูป เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เติมบุญใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งจัดโดยสมาคมรวมใจไทยลำปางค่ะ มูลนิธิสร้างเสริมคุณธรรม สมาคมบัณฑิตล้านนา และเครือข่ายพุทธบริษัท เครือข่ายพุทธบริษัทสี่และในสถานการณ์ที่ได้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ จึงได้ปรับรูปแบบการจัดงานแบบออนไลน์ระบบซูมค่ะ และมีตัวแทนคณะสงฆ์ที่เดินทางมาประกอบพิธีรับบาตรจากพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง จำนวน หนึ่งร้อย รูปค่ะ และคณะสงฆ์นะคะที่ประกอบพิธีผ่านทางออนไลน์ซูมอีกจำนวน เก้าร้อย รูป รวมเป็น หนึ่งพัน รูปค่ะ ซึ่งเป็นภาพมหาสังฆทานที่เกิดขึ้นได้ยากในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ซึ่งนับว่าเป็นบุญใหญ่ที่หลายหน่วยงานได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อให้ทุกท่านได้มาสร้างมหาทานบารมีในครั้งนี้ ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงามให้สืบทอดตลอดไปค่ะ และในวันนี้นะคะ Boon News ค่ะ ก็มีบทสัมภาษณ์เจ้าภาพตักบาตรนะคะ ที่ได้เข้าร่วมประกอบพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปออนไลน์นะคะ ในพื้นที่จัดงานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางค่ะ ที่ได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ เราไป ร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมกันค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกปลื้มมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมตักบาตร หนึ่งพัน รูปในรูปแบบออนไลน์ในวันนี้ที่จังหวัดลำปางที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางแห่งนี้นะคะ ก็วันนี้แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ แต่นั่นก็ไม่เป็นอุปสรรคที่จะทำให้เราจัดตักบาตรไม่ได้เลยนะคะ ใจเราก็อบอุ่นไปด้วยบุญ แล้วก็อิ่มบุญมากๆเลยค่ะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้ตักบาตรร่วมกับคณะสงฆ์หนึ่งร้อยรูปที่นี่แล้วก็อีกเก้าร้อยรูปที่ผ่านทางออนไลน์ด้วยค่ะก็รู้สึกปลื้มปิติใจเป็นอย่างมากเลยค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอน้อมนำบุญนี้ไปฝากหลวงพ่อนะคะขอให้หลวงพ่อแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็อยู่ คู่กับลูกๆตลอดไปนะคะแล้วก็ ขอนำบุญมาฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกๆท่านและสาธุชนทั้งหลายนะครับทั้งในจังหวัดลำปางและต่างจังหวัดที่ให้ความร่วมมือให้งานตักบาตรพระ หนึ่ง พัน รูป ออนไลน์ผ่านทางระบบ Zoom และ Facebook ประสบความสำเร็จ และบรรลุวัตถุประสงค์ไปอย่างดีนะครับ การที่เราดำเนินการตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปนี้ก็อยู่ในโครงการ ตักบาตรพระสองล้านรูปทั่วประเทศนะครับตอนนี้ก็ ดำเนินการมาแล้ว ได้ สองแสน กว่ารูปเหลืออีก แปดแสน รูป ก็ ขอให้ศูนย์ต่างๆนะครับทั่วประเทศ ได้ ลองนำวิธีการตักบาตรพระ ออนไลน์นะครับผ่านระบบ Zoom และ Facebook นี้ไปใช้เพื่อให้ บรรลุเป้าหมายตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยตั้งใจไว้นะครับให้มีการตักบาตรพระ สองล้านรูปทั่วประเทศนะครับในปีหน้าก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะคะ ได้มีโอกาสมา ร่วมงานตักบาตร พระ หนึ่งพัน รูป ในโครงการ สองล้านรูปนะคะ วันนี้เนี่ย พิเศษกว่าวันอื่นๆ ตรงที่ว่า ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ที่เราจะต้อง งดกิจกรรมหลายๆอย่างที่เคยทำ ในปีนี้เนี่ย พิเศษตรงที่ว่าเราได้มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบของ onsite บวกออนไลน์นะคะ โดยที่เป้าหมายของเราอยู่ที่พันรูปเหมือนเดิม แต่ว่าเป็น onsite หนึ่งร้อยรูป และอีกเก้าร้อยรูปเนี่ยเป็น on Zoom ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆที่เราเอาชนะอุปสรรค ทุกอย่างนะคะ การสร้างบารมีของเราเนี่ยอุปสรรค ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรา ปิดกั้นนะคะ แต่ว่ามีเพื่อให้เราสร้างนวัตกรรมใหม่หรือว่า รูปแบบใหม่ๆที่เรายังทำได้เหมือนเดิมนะคะ แล้ว ได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะว่าจาก on Zoom เนี่ย ทำให้ เราสามารถที่จะ ตักบาตรร่วมกับชาวต่างประเทศได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในประเทศเองก็ ตักบาตรร่วมกันกับ ทั่วประเทศไทยเลย ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ลำปางนะคะ อย่างคุณหมอเองเนี่ยก็ต้องขับรถมาจากเชียงใหม่นะคะ อันนี้เพื่อเรามา onsite แต่ว่า on Zoom เนี่ยสะดวกกว่าเราเยอะเลยนะคะ และเราก็ได้ตักบาตรร่วมกันในเวลาที่เรานัดกัน โดยที่ ความปลื้มปิติก็ไม่ได้ลดลงเลยนะคะ จะมีความรู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ ขยายใจไปได้เรื่อยๆนะคะจากที่ลำปางเนี่ยเป็นครั้งแรกใน หนึ่งพัน รูปที่ onsite บวก on Zoom นะคะแต่ต่อไปเนี่ยอาจจะมีหลายๆที่ที่ทำในรูปแบบนี้อาจจะขยายจากพันรูปเป็นหมื่นรูปเป็นแสนรูปได้เลยนะคะและเราก็จะมีโอกาสได้ตักบาตรร่วมกันกันทั้งโลกนะคะซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แบบ โห Amazing มากๆนะคะในยุคโควิดในวิกฤตก็มีโอกาสเสมอนะคะ ก็ปลื้มปิติใจมากๆแล้วก็อยากจะ นำบุญใสๆไปฝากทุกท่านนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ
และในช่วงนี้นะคะเราไปรับชมค่ะและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดพิธีมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อทัตตชีโวและพิธีทอดผ้าป่าซ่อม ทอดผ้าป่าซ่อมท่อประปาค่ะ ภายในงานพระมหานภสินณัฐชโยนำสวดมนต์สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านทั้งที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดและร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูมสวดมนต์ทำวัดเย็นก่อนที่จะประกอบพิธีมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อทัตตชีโว ในการนี้ทุกท่านได้รับชมวิดีโอและร่วมถวายสักการะบูชาพร้อมทั้งชมวิดีโอเพลงมณีจักรวาลและวิดีโอประวัติหลวงพ่อทัตตชีโว จากนั้นพระครูโสธิธรรมวิเทศและคณะสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะหน้ารูปหลวงพ่อทัตตชีโว พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ถวายหลวงพ่อทัตตชีโวและร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบูชาธรรมหลวงพ่อ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าซ่อมท่อประปาโดยพิธีกรได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าก่อนที่ผู้แทนเจ้าผู้แทนเจ้าภาพห้าท่านจะได้น้อมนำผ้าผ้าไตรถวายแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้พระครูโสธิธรรมวิเทศและคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่าพร้อมทั้งได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี สำหรับพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ มีสาธุชนร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะก็ต่างปลื้มปิติในบุญครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุ ค่ะและเรายังอยู่กันที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เราไปกันที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาค่ะ ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนาค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายอัฐบริขาร สนับสนุนโครงการอุปสมบทหมู่ บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกองบุญร่วมเป็นเจ้าภาพ โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรอุดม จุนวงศ์กัลยาณมิตรพอลล่า มาริแอมาริแอน และเป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรสิทธิธรรม กัลยาณมิตรเบญจพร จุนเจือญาติ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายเสื่อ โดยมีกัลยาณมิตรปิยฉัตร ฉายรัถี กัลยาณมิตรปณิชา ธรรมชนะติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดวัด โดยมีกัลยาณมิตรชวลิต กัลยาณมิตรพิญญาทองรัก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญภัตตาหารปานะ แด่พระธรรมทายาท โดยมีกัลยาณมิตรจินดา กัลยาณมิตรสุสาดาสุทธา เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่ตัวแทนประธานบุญพิธีทั้งหกคณะจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และในโอกาสนี้นะคะท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมีอีกด้วยค่ะ ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ สาธุ ค่ะและเราจะไปกันที่วัดพระธรรมกายอิตาลีที่ประเทศอิตาลีกันบ้างนะคะ ซึ่งที่ที่วัดพระธรรมกายอิตาลีนะคะก็ได้จัดพิธีถวายมุทิตาสักการะเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายอิตาลี ท่านประธานสงฆ์ได้น้อม ได้นำคณะสงฆ์น้อมนำธูปเทียนแพและพานดอกไม้ ถวายสักการะหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อทัตตชีโว เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล ครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปี ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญจะได้ร่วมกันวางพานดอกไม้สักการะ จากนั้นทุกท่านได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สำหรับหลวงพ่อทัตตชีโว ภาพที่เราได้เห็นจนคุ้นตาชินใจ คือทุกเวลานาทีของหลวงพ่อเป็นไปเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย แต่เพียงเท่านั้น หลวงพ่อไม่เคยที่จะเบื่อหน่ายในการอบรมพร่ำสอนลูกๆเลยแม้แต่น้อย ตรงข้ามค่ะ ท่านกลับมีความสุขทุกครั้งที่ได้แนะนำสิ่งดีๆให้แก่ลูกๆทุกคนค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่วัดพระธรรมกายอิตาลีค่ะ ที่ได้จัดพิธีมุทิตาสักการะหลวงพ่อทัตตชีโวเนื่องในอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีค่ะ ค่ะ และเราจะข้ามทวีปนะคะไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ที่วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ได้จัดพิธีมุทิตาสักการะเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีของหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ โดยภายในงานพิธีกรรมคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายกุมมะนำสาธุชนทุกท่านร่วมกันประกอบพิธีมุทิตาสักการะเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อทัตตะ หลวงพ่อทัตตชีโว ก่อนที่ผู้แทนสาธุชนนะคะจะได้น้อมนำพานกรวยและพานพุ่มดอกไม้ วางต่อหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ก่อนที่จะได้เดินทางไปปล่อยปลาเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อทัตตชีโว เนื่องในอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะ Boon News ค่ะก็มีท็อป สิบ ย่อสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทางย่อสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะ เราไปรับชมกันว่ามีจังหวัดไหนนะคะหรือว่าเขตไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ ค่ะสำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับหนึ่งแก้วภูธรแปดอันดับสองนครหลวงหนึ่งอันดับสามนครหลวงหกอันดับสี่นครหลวงสิบอันดับเก้าอันดับห้านครหลวงเก้าอันดับหกนครหลวงแปดอันดับเจ็ดนครหลวงเจ็ดอันดับแปดนครหลวงสิบสี่อันดับเก้านครหลวงสิบเจ็ดและอันดับที่สิบนครหลวงห้าค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะ ค่ะอันดับที่หนึ่งนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะอันดับสองจังหวัดสระบุรีค่ะอันดับสามจังหวัดกำแพงเพชรอันดับสี่จังหวัดนครราชสีมาอันดับห้าจังหวัดอ่างทองอันดับหกจังหวัดกาฬสินธุ์อันดับเจ็ดจังหวัดเลยอันดับแปดจังหวัดศรีสะเกษอันดับเก้าจังหวัดอำนาจเจริญและอันดับที่สิบจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆท่านค่ะทุกๆจบของการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะซึ่งจะเป็นบุญใหญ่บุญพิเศษค่ะที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆนะคะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะโดยข่าวแรกค่ะขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกค่ะได้ร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่เป้านี้นะคะยอด สี่ สี่พันล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบค่ะเพื่อต้อนรับปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะซึ่งจะมีการฉลองชัยชีตั้งเมในวันที่ หนึ่ง มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นอกจากนี้นะคะทางวัดพระธรรมกายค่ะยังได้เตรียมจัดงานบุญออนไลน์เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าเสริมสิริมงคลต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะโดยในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์นะคะและในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะขึ้นต้นปีใหม่นะคะวันแรกค่ะเราจะได้ร่วมบุญร่วมพิธีบูชาข้าวพระแบบออนไลน์กันค่ะและต่อเนื่องนะคะในวันที่ สองถึงสามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะได้ร่วมพิธีในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ สิบ แบบออนไลน์ไปพร้อมๆกันค่ะโดยทุกท่านนะคะสามารถร่วมพิธีผ่านระบบ Zoom ได้ที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะทุกท่านก็สามารถนะคะหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดนะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกข่าวสารงานบุญที่แต่ละศูนย์ได้จัดขึ้นด้วยนะคะ โดยทุกท่านค่ะสามารถติดตามรับชม Boon News ได้ทางช่องทางของ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า และ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ ระหว่างเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา และยังสามารถดูทบทวนใน YouTube ช่องข่าว Boon News ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถรับชมได้ทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ สำหรับช่วงนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ